ค่ะ เรากำลังนั่งรถไป ที่ทำงานของเรานะคะกับเพื่อนนะคะ เย้ เราก็มาถึงร้านของเราแล้วนะคะ เราฝึกงานอยู่ที่ร้านคิงคองนะคะ ค่ะ มาวันแรกเขาก็จะให้เราเช็คของในสต็อกนะคะ แล้วหลังจากนั้นพี่ๆเขาก็ให้เราลง Windows สิบ นะคะ แล้วเราก็มาเติมหมึกนะคะ เป็นหมึกเครื่องปริ้นนะ เป็นวันที่สองของการฝึกงานของเราค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเช็คคอมพิวเตอร์นะคะ แบบเช็คว่ามันมีระบบแบบขัดข้องอะไรหรือเปล่า หรือมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ วันนี้เราก็มาส่งของที่เคอรี่นะคะ ค่ะ และเราก็มานั่งดูเพื่อนทำใบประกันสินค้าของร้านนะคะ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ คือวันนี้เราก็ เตรียม เอ้ย จัดของขึ้นสต็อกนะคะ แบบจัดของจัดของค่ะ และนี่คือเรานั่งเช็คสายแลนนะคะ และนี่คือสัปดาห์สุดท้ายนะคะของเราก็คือเช็คคอมพิวเตอร์อีกแล้วค่ะ เช็คว่ามันมีระบบแบบ จะขัดข้องตรงไหนหรือแบบมีปัญหาตรงไหนนะคะ สัปดาห์แรกของการฝึกงานของเรานะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจโน้ตบุ๊กราคามือสองหรือแบบว่าคอมพิวเตอร์ พี ซี หรือว่าเครื่องปริ้นต่างๆนะคะ ก็มาที่ร้าน King Kong คอมพิวเตอร์ได้นะคะ ถูกจริงต้อง King Kong เท่านั้นนะคะ